นี่นะคะ สวัสดีนะคะนี่ก็ มาดูนะคะ พังดอกแก้วนะคะ นี่นะคะ ดูพังดอกแก้วนะคะ ก็จะอยู่ทุ่งนานะคะ นี่นะคะ อ่าก็จะอยู่บริเวณ นี้นะคะ มันก็จะเป็นหมู่บ้าน <laughs> ก็เอาอ้อยนะคะ ที่แม่แม่เอฟมาให้นะคะ อ่า สิบมัดนะคะ มาให้ดอกแก้วด้วยนะคะ วันนี้นะคะ พังดอกแก้วนะคะ คนสวยนะคะ สุดสวยเลยนะคะ มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แม่แม่ทุกๆท่านนะคะ ดอกแก้วของเรา ดอกแก้วค่ะ ดอกแก้ว ดอกแก้วค่ะ ดอกแก้ว อืมนะคะ นี่ก็ ก็ร้อนนิดนึงนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีนะคะ ก็เอาน้องไปอาบน้ำมาแล้วนะคะ แล้วก็พากันทำหลักอยู่นะ <laughs> ที่จะผูกดอกแก้วนะคะ ก็ผูกไว้อยู่ต้นไม้ข้างหลังนะคะ ต้นใหญ่ๆนู่นนะคะ อ่า เอาโซ่เอาเชือกนะคะ ผูก ที่ขานะคะ มาเป็นกำลังใจให้ดอกแก้วด้วยนะคะ แม่ๆทุกๆท่านนะคะ ดอกแก้วคะ ดอกแก้ว ดอกแก้วคะ อร่อยไหม กินอ้อยอร่อยไหม อร่อยไหม ดูท่าทางน่าจะอร่อย <laughs> อร่อยเลยแหละ ไม่ต้องดูหรอกนะคะ <laughs> นะคะ ก็มาเยี่ยมน้องทุกวันนะคะ บางวันถ้านี้ก็จันทร์ถึงศุกร์น้องเปาก็ไปโรงเรียนนะคะ ก็ไม่ได้มานะคะ แม่ควานจะมา แม่ไม่แม่ควานก็พ่อควาน พ่อควานกับ อาโมนะคะ เออนะคะ ก็จะมา ดูดอกแก้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ดอกแก้วด้วยนะคะ แม่แม่คะ นี่ดึงเอาเลย ดึงเอาเลย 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 ดึงลงไปกินเลย ดึงลงไปกินเลย เอาลงไปกินเลยค่ะ เอาลงไปกินเลยค่ะดอกแก้ว เออ ดึงลงไปกินเลย
โอ้ตกใจ
<laughs> ตกใจตกใจ
เก็บเอาด้วยเก็บเอาด้วยคุณยาย
<laughs> เดี๋ยวเอาไว้ให้คุณยายกินเลย
คุณยายเก็บ คุณยายแม่แกตกใจแกต้องเก็บเอาใจขึ้นไปด้วยนะคุณยาย
<laughs> ตกใจนะคะ คุณยายตกใจ
ไปเลยหายไปในอับ
อืมนะคะ นี่ค่ะพ่อขวานนะคะ ก็ลงอ้อยนะคะ สิบมัดได้ให้
ความจำเป็นครับความจำเป็น
ดอกแก้วกินแล้วนะคะ
ไม่เคยเลี้ยงสักทีหรอกช้าง
อือหือ เป็นกำลังใจให้ดอกแก้วด้วยนะคะ แม่ๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ